สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย มื้อนี้เอาไม้ด่างมาให้ชมอีก ต้นอะไรเนาะคุณตาวิถีไทย ทำไมมันมีสีขาวด่างอยู่ตรงกลาง แปลกๆนะต้นไม้นี้นี่ สีสวยนะ นี่เป็นเครือเป็นเถาออกมา พร้อมที่จะไปเกิดเป็นต้นใหม่นี่มีรากออกมาทุกข้อทุกอันเลยเนาะ นี่คือต้นอ้อมเพชร เห็นไหมนี่ โอ้ย อยากคนจักคนซื้อ คนตั้งซื้อต้นอ้อมเพชรอันนี้เด้เนาะ <laughs> คือตั้งซื้อม่วนแท้ อ้อมเพชรเพิ่นว่า แต่มันก็สวยงามนะ สะดุดตา มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะ เรียนอยู่ ป.1 ป.2 คุณตาวิถีไทย ต้นอะไรครับ ทำไมมันสวยจังเลย ใบมันสวยมาก แกบอกนะ ใบสวยมาก ขนาดเด็กๆ เล็กๆ นี่ยังบอกว่าเด็กเล็กๆ ป.2 ป.3 เนี่ยยังบอกว่าใบสวยมาก อยากได้จังเลยนะ อยากได้เอาไปปลูก นี่ใบของเขาสวยมาก เพิ่นว่าเป็นใบแปลกๆ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากมี อยากได้เห็นนะ อาจสิทักเข้ามาคุณตาวิถีไทย เอามาจักกระถางหน่อยนะ เพิ่นว่า <laughs> มันเป็นต้นไม้สวยงาม สะดุดตา ปลูกไว้เล่นๆ เป็นต้นอ้อมเพชร เห็นไหม ชื่อเป็นมงคลนักแล ปลูกไว้จักกระถางน้อยๆ นึงก็บ่เสียหายเนาะ เอา